สวัสดีค่ะ อิงอรุณแคคตัสขอสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมา พบกันใน เรื่องของ Astro นะคะ Astrophytum นะคะ ก็จะมี แบบมากมายหลายแบบนะคะ ก็จะมี ตัวที่เป็นเต่าโกะนะคะ เป็น V นะคะ นี่ค่ะ มีภูแทรกนะคะ นี่นะคะ เต่าหลายรูปแบบมากเลยค่ะ นี่น้องเป็นหลังเต่ามีโออิโบะ ลวดลายสวยงามนะคะ ไม่ซ้ำแบบนะคะ วีแบบ หนาๆ วีแบบสวยๆนะคะ นี่นะคะ นะคะ ต่อไปก็มีวีแบบสวยๆ มีหลายแบบ นี่นะคะ มีหลายแบบแล้วแต่เราชอบนะคะ ก็คนไหนชอบแบบไหนก็ สนใจแบบไหนก็ จะเป็น ต้นไม้ที่แบบ คือน่ารักในแบบของเขาเอง นี่นะคะ แอสโตมีหลากหลายมากมายนะ มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก จะเป็น V แบบ V ใหญ่ V เล็ก ดอทละเอียด ดอทขาว ปุยๆ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่นะคะ แบบลายดอทฟูฟู ลายขาวๆ วีสวยๆ นี่นะคะ มีหลากหลาย นี่ค่ะ นี่นะคะ บางต้นก็วีถึงโคนเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ แบบเล็กๆก็มี นี่นะคะ ไม้เมล็ดแบบด่างก็มี นะคะ อยู่ในพอตน่ารักน่ารักนี่นะคะ นี่เต่า น่ารัก สำหรับคนชอบ กระบองเพชรหรือ แคคตัสที่ ไม่มีหนามนะคะ แบบนี้ได้เลย สวยแบบไร้หนาม สวยมากๆ น่ารักมากๆนะคะ ก็ไล่ไป นี่นะคะ อันนี้จะมีด่างด้วยนะคะ นี่ ด่างหลากหลายรูปแบบมาก นี่นะคะ มีด่างแบบ สวยๆ มีดอกสวยๆ นี่มีเล็กๆ ต่อมาก็มีใหญ่ๆ ด่างใหญ่หน่อยนึง ขึ้นมานิดนึง นี่มี V V ใหญ่ๆ V เล็กๆ นี่นะคะ ก็จะมีแบบ ดอทปุยๆนะคะ นี่น่ารักน่ารักนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ที่ อิงอรุณแคคตัสนะคะ นี่นะคะ ดูด้านข้างก็มีว้าววียันโคน นี่นะคะ นี่นะคะ นี่วีวี ซุปเปอร์วีวีวี วียันโคนเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบสวยๆ ใหญ่ๆ มาเรื่อยๆ นี่นะคะ แบบเว้าๆ ก็มีนะคะ เชฟสวยๆ นี่นะคะ นี่ก็วีเหมือนกัน ก็จะมีวีนะคะ นี่ก็วีสวยๆ แล้วแต่เราชอบค่ะ นี่นะคะ นะคะ มาที่ นี่ก็วี อีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็มีน้องแฝดก็มีนะคะ เยอะมากน้องแฝด นี่แฝดสองแฝดสาม นะคะ แบบขนาดใหญ่ๆ ดอทฟูๆ เยอะแยะเลยนะคะ มากมาย ให้เลือกหลากหลาย น่ารัก นี่แฝดสาม ไปยันมะพร้าวทะเลทรายนะ ก็มีหน้าตาแปลกๆ นะคะ คริสนะคะ อันนี้ก็มีวี ใหญ่ๆ ดอทฟูๆ อันนี้กำลัง เชฟสวยๆนะคะ มีกำลังจะมีดอก น้องกำลังออกดอกนะคะ ไม่ใช่จะมีกำลังออกดอก อันนี้ก็เป็นเต่า เต่าน่ารักน่ารัก มีลายด้วย เต่าหลังลาย ไม้เมล็ดเราเอง นี่ค่ะ น้องเต่า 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 เต่าเยอะแยะ เต่ามากมาย นะคะ นี่ก็เต่า อันนี้จะเจอแสงแดดที่แบบ นิดนึงแสงแดดยามเช้านะคะ นี่ก็กำลังดอก ให้ดอกนะคะ อันนี้ยิมโนแฟต นะคะ เต่า เพราะฉะนั้นจะมีหลากหลาย ให้เลือกนะคะ ให้ดู แล้วก็มาดู แม่พันธุ์ของน้องขออนุญาตเดินจะลายตา ตาลายนิดนึง เดินไวนะคะ อันนี้แม่พันธุ์ อันนี้จะเป็นดอกชินนะคะ แม่พันธุ์ใหญ่มาก นี่นะคะ นะคะ อันนี้ไล่ไปถึง หมวกสังฆราชนะคะ ไมริโอ ไล่มาถึง โลโฟนะคะ โลโฟโฟล่านะคะ จะมีวิลเลียมเฟซีไอ นะคะ นี่ค่ะกำลังให้ดอก นะคะ สีชมพูหวานๆก็มี สีขาวๆออกชมพูก็มีนะคะ นี่นะคะ น่ารักน่ารักแบบกอก็มีแบบเดี่ยวก็มีนะคะ เยอะแยะเลย ตะมุตะมิ นี่ดอกสีชมพู ดอกสีขาว นะคะ นี่นะคะ สวยๆ โลโฟ นี่นะคะ หลากหลายสายพันธุ์มากมาย นี่หมวกสังฆราชใหญ่ๆเลยบิ๊กบึ้ม นี่ยิ่งใหญ่นะคะ นี่ดูนะคะ น้องก็จะแบบ มี แตกหน่อข้างบน นี่ใหญ่มากออกดอกด้วย นี่ก็แปลกๆนะคะ ทรงแปลกๆ สวยๆ สำหรับคนชอบนะ อันนี้แอสโตร นี่จะมี ไมริโอแบบด่างนะคะ คนด่างนิดหน่อย นี่นะคะแอสโตร ผ่านแอสโตรไปวับนี่น้องกำลังมีดอกค่ะ แอสโตรอันนี้ก็มีเล็กๆมีเล็กๆ มีแบบเล็กๆน้อยๆยกถาดน่ารักน่ารักตะมุตะมิ นี่นะคะ แบบดอทก็มีนะคะ ใครชอบ แบบดอทนะคะ นี่นะ ดอทฟูฟู แบบไม่ดอทแบบดอทนะคะ แบบเป็นเต่า เต่านิดๆเต่าหน่อยๆเต่าครึ่ง ซีกแบบลาย สวยๆนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ก็จะมี หลากหลายรูปแบบเป็นสไตล์ที่แบบไม่ซ้ำนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ดอทสวยๆนะคะ เนี่ยเป็นจุดๆเห็นไหมคะ อ้วนๆกลีบๆเนี่ยนะคะ ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ จะมีแบบ ให้เราแบบได้สนใจแบบ คือน้องจะแบบ มีแบบที่ เนี่ย นะคะ ถ้าเป็นไม้เมล็ดเนี่ยค่ะ ความแตกต่างของน้องก็คือ จะขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วน้องก็จะออกมาแบบ น่ารักสุดๆนะคะ สำหรับ คนที่ชอบลักษณะ ของไม้ไม่มีหนาม อันนี้นะคะ ไม่มีหนามเลย แล้วแถมน่ารักด้วย นะคะ เลี้ยงง่ายมากๆ เลี้ยงอย่างง่ายเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีแบบนี้เห็นไหมคะ ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ เห็นไหมแต่ละแบบแต่ละทรง เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็จะแบบ เนี่ย ความแตกต่างของน้องคือ แต่ละต้นแต่ละต้น คือน้องแบบ เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยสักต้นหนึ่ง นะคะ แม้จะเป็น V หรือไม่ V ก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะบอกไม่ได้เลยว่าต้นนี้สวยต้นนั้นสวยกว่าต้นนี้ต้นนี้สวยกว่าต้นนั้น คือน้องมีความสวยของน้องในตัวของน้องเอง เนี่ยนะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะ จะไม่ซ้ำกับใครเลย จะไม่ซ้ำกันเลยสักต้นหนึ่งคือ ความแตกต่างก็จะมีอยู่ เพราะนั้นสวยด้วยตัวของตัวเอง นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ความสวยของน้องก็ เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเป็น พันๆต้นหมื่นๆต้นแสนๆต้นก็ตามนะคะ แต่ความสวยของน้องเนี่ยนะคะ ก็มีทุกต้นแล้วน้องก็จะไม่ซ้ำแบบกันด้วย นะคะ แม้ว่าจะคล้ายมีความคล้ายนั้นคล้ายแน่ๆ แต่ว่าจะให้แบบเดียวกันเป๊ะๆไม่ค่ะ ลักษณะรูปร่างของต้นเชฟของน้องเนี่ยนะคะ คือจะไม่ซ้ำกันเลย เนี่ยนะคะ นี่ ดูแต่ละต้นแต่ละต้นแต่ละต้นไปเรื่อยๆนะคะ จะมีความแบบไม่ซ้ำกัน มีความแบบ สวย หรือความน่ารักนะคะ แบบแต่ละแบบแต่ละต้น นี่นะคะ จะไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะคะ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็ น้องก็จะแบบ น้องก็อยู่กันแบบ แห้งแล้งนิดนึง เพราะว่าความ ร้อนเยอะมากค่ะ สำหรับโรงเรือนเราก็ แดดจัด ถือว่าจัด ระดับหนึ่งเลยนะคะ โรงเรือนเราก็ไม่ได้ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะคะ สร้างตาม แบบที่เราคิดว่า น้องน่าจะอยู่ได้นะคะ ในระดับของ แบบของน้องเนี่ยนะคะ ก็จะมี แค่นี้นะคะสำหรับ แอสโตรนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะคะ ส่วนเล็กๆนั้นอยู่ข้างล่างนะคะ ยังไม่ได้ นำขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่สำหรับวางนะคะ น้องก็จะแบบประมาณ นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอ จบการไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ